Container Showcase Review ตู้สำเร็จรูป บ้าน สำนักงานแบบมีห้องน้ำภายใน ฟรีแอร์ ฟรีค่าขนส่ง สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้จำนวน สาม ใบนะครับที่เตรียมจัดส่งที่อุบลราชธานีครับ เป็นงานสั่งผลิตไว้แบบมีห้องน้ำภายใน รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตัวตู้นะครับเป็นตู้ประกอบใหม่ ขนาดความกว้างอยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ยาว หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร สูง สองเมตรแปดสิบ ครับ นี่คือด้านกว้างนะครับ ก็คือด้านที่มีคอยล์ร้อนเครื่องปรับอากาศกว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตรด้านหน้า สูง สองเมตรแปดสิบ โครงสร้างของทั้งตู้นะครับเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิม และก็โครงสร้างทั้งหมดที่ท่านผู้ชมเห็นจะถูกพ่นทับด้วยสี powder coat อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นสีขาวครับ ตัวตู้มีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวน สี่ หู สี่ มุม สี่ ด้าน ตัวตู้สามารถซ้อนกันได้ สอง ชั้น และตัวตู้มีรางระบายน้ำลงสู่คานและก็ลงสู่พื้นทั้งหมดครับ ตัวผนังก่อนนะครับ ผนังที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ตัวนี้จะเป็นผนัง Isowall ซึ่งบางท่านอาจจะเรียกว่า sandwich panel Isowall นั่นเองครับ ตัวลักษณะของแผ่นผนังครับ จะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นภายนอกจะเป็นสีเทาๆครับเทาอ่อน และด้านในก็จะเป็นสีเทาอ่อน และตรงกลางครับจะเป็นโฟม โฟมตัวนี้เรียกว่าโฟมโพลีสไตรีนโฟม คุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ เก็บความเย็นได้ แล้วเป็นความหนาอยู่ที่ สอง นิ้วครับ ซึ่งเรานำมาใช้เป็นผนังทั้งหมด แล้วก็มีฟิล์มกันรอยนะครับอันนี้สามารถฉีกได้ทั้งภายในภายนอกนะครับ เพื่อกันรอยก่อนส่งมอบลูกค้า แนะนำไปถึงหน้างานแกะด้วยครับ นี่คือรายละเอียดของผนังครับ ทั้งหมด ส่วนหลังคาครับ หลังคาจะเป็นฝ้าเมทัลชีทด้านใน ด้านบนจะเป็นฉนวนกันความร้อนร็อกวูลส่วนด้านบนอีกครั้งหนึ่งจะเป็นหลังคาเมทัลชีทอีกหนึ่งชั้น ดังนั้นตัวนี้จะเป็นหลังคาสองชั้น จะช่วยในเรื่องการร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ เก็บความเย็น แล้วก็ระบายน้ำได้เป็นดี ดังนั้นคือตัวหลังคาเมทัลชีทสองชั้นนั่นเองครับ มาดูรายละเอียดด้านหน้าของตัวตู้กันต่อครับ ตัวตู้ครับด้านหน้าที่เป็นด้าน หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร จะมีประตูบานเปิดนะครับแบบกันไฟพร้อมระบบล็อกสองชั้นนะครับให้หนึ่งชุด ลักษณะการเปิดประมาณนี้ครับ หน้าต่างครับจะเป็นบานเลื่อนสลับมีให้สองชุดนะครับ พร้อมเหล็กดัด ด้านหน้าหนึ่งและก็ด้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกัน นี่คือแบบมาตรฐานแต่สามารถสลับได้ครับ มาดูรายละเอียดด้านข้างของตัวตู้กันก่อนครับ ด้านข้างที่เป็นด้าน สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ฝั่งด้านซ้ายมือ จะมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะครับขนาด หมื่นสองพัน บี ที ยู อินเวอร์เตอร์ใหม่มกเบอร์ ห้า ประกันศูนย์ ตำแหน่งของตัว power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้าสาย ground และแท่ง ground ครับ อันนี้คือ power plug ที่เรามีไปให้นะครับ ก็สามารถจำไฟเข้าตามตามตำแหน่งนี้แล้วก็เสียบไฟทั้งตู้สามารถใช้งานได้ทันทีครับ ยุ่งเฉพาะตัวภายนอกนะครับ ภายในไม่ต้องนะครับ เราดูแลให้หมดแล้วนะครับ ก็คือใช้งานได้ทันทีระบบไฟฟ้าติดทั้งหมดครับ ด้านหลังครับที่เป็นด้าน หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร จะมีตำแหน่งของหน้าต่างบานเลื่อนสลับพร้อมเหล็กดัดให้อีกหนึ่งชุดนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปครับ ตำแหน่งจะอยู่ตรงกันข้ามกับด้านหน้าครับ ตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด หก นิ้วครับภายในห้องใหญ่ หนึ่ง ชุด และอย่างที่แจ้งไปครับ ตู้ใบนี้มีห้องน้ำภายใน นี่คือระบบท่อต่างๆห้องน้ำครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบระบายน้ำนะครับ มีให้ สอง ชุด แล้วก็ท่อของสุขภัณฑ์ น้ำเข้า แล้วก็ของอ่างล้างหน้าครับ นี่คือฟิล์มทั้งหมดนะครับ สามารถแกะออกได้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด หก นิ้วภายในห้องน้ำอีก หนึ่ง ชุด ส่วนฝั่งนี้ถ้าหันหน้าเข้าตู้จะเป็นด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นด้านทึบของตัวตู้ครับ นี่คือรูปแบบมาตรฐานของตู้กว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตร สูง สองเมตรแปดสิบ แบบมีห้องน้ำภายในพร้อมเครื่องปรับอากาศใบนี้ครับ มาดูรายละเอียดภายในของตัวตู้กันต่อครับ ผมขออนุญาตปิดประตูนะครับ เพื่อกันเสียงภายนอกเข้ามาเนื่องจากว่าตู้มีฉนวนกันความร้อนทั้งผนังและหลังคาเรียบร้อยแล้ว เดินเข้ามาครับนี่คือประตูทางเข้าเมื่อสักครู่นะครับ เป็นประตูแบบกันไฟระบบล็อกสองชั้น ทางเข้าครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เป็นของฮาโก้ควบคุมหลอดไฟ แอล อี ดี ของฟิลิปจำนวน สอง หลอด และพัดลมดูดอากาศฮาตาริหนึ่งชุดครับ test เปิดครับ แอล อี ดี ของฟิลิปสองหลอดครับ รีโมทเครื่องปรับอากาศใบรับประกันนะครับ แล้วก็ตำแหน่งการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ เพียงพอนะครับ เพราะตู้ตัวนี้เป็น Isowall แล้วก็หลังคาเมทัลชีทสองชั้นด้วยนะครับ แล้วก็มีฉนวนกันความร้อนบนหลังคาอีกรอบ ระบบไฟฟ้าครับต่อมาที่ power plug จากภายนอกเข้ามาที่ตู้ควบคุมของเลเซอร์พร้อม main circuit แล้วก็ circuit ให้ ตำแหน่งพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด หก นิ้วภายในห้องใหญ่ หนึ่ง ชุด ด้านล่างลงมาครับ จะมีตำแหน่งของปลั๊กคู่กาวฮาโก้ด้านนี้ หนึ่ง ชุด แล้วก็ด้านตรงนี้ หนึ่ง ชุดนะครับ จะอยู่ด้าน หก เมตรด้านหลังทั้งหมดครับ แล้วก็หน้าต่างครับเป็นบานเลื่อนสลับ มีให้ สอง ชุดพร้อมเหล็กดัดนะครับ ตำแหน่งมาตรฐานอยู่ตรงกันข้ามกันนะครับ พื้นเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับ หนา สิบแปด มิล แล้วก็ถูกปูทับด้วยกระเบื้องยางแผ่น เพื่อกันพวกไฟฟ้าสถิตได้นะครับ ตัวนี้ โครงสร้างด้านล่างก็เป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิมถูกซอยถักไว้นะครับ เพื่อรับน้ำหนักได้นะครับ ตัวนี้ นี่คือรายละเอียดภายในของห้องนะครับ มาดูของส่วนห้องน้ำครับ ห้องน้ำขนาดกว้างหนึ่งเมตรสี่สิบคูณหนึ่งเมตรสี่สิบครับ ผนัง Isowall กันไฟกันชื้นและกันเชื้อราครับ ประตูพร้อมลูกบิดของเยลครับ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดทางเข้าครับเป็นของฮาโก้ สวิตช์ปิดเปิดจะควบคุมหลอดไฟ แอล อี ดี ของฟิลิป แล้วก็พัดลมดูดอากาศฮาตาริครับ test เปิดครับ เมตรสี่สิบคูณเมตรสี่สิบกว้างนะครับ ใช้งานอาบน้ำได้ รายละเอียดภายในครับของสุขภัณฑ์ก่อนครับ เริ่มกันที่ด้านซ้ายของตัวตู้จากเปิดประตูเข้ามา ราวแขวนผ้า กระจกเงาพร้อมเคาน์เตอร์ แล้วก็อ่างล้างหน้ากล้องอ่างล้างหน้า ฝักบัวชำระ สุขภัณฑ์ นุ่นออกผนัง ที่ใส่กระดาษทิชชู่ ฝักบัวอาบน้ำ ที่ใส่สบู่ครับ พื้นเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ สามสิบคูณสามสิบ ปูสูงขึ้นหนึ่งแถว มี floor drain ระบบระบายน้ำให้ด้านซ้ายหนึ่งชุด และด้านขวาหนึ่งชุด อาบน้ำและระบายน้ำได้เร็วครับ ผนังเป็น Isowall นะครับ กันร้อนกันชื้น แล้วก็ไม่ลามไฟ และอย่างคือคุณสมบัติคือกันเชื้อราได้เป็นอย่างดีครับ ระบบไฟฟ้าครับหลอดไฟ แอล อี ดี ของ Philips นะครับหลอดยาวให้หนึ่งหลอดแล้วก็พัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาดหกนิ้วหนึ่งชุดระบบไฟฟ้าก็จะเปิดพร้อมกันนะครับทำให้ไม่มีกลิ่นอับนะครับเวลาอาบน้ำเข้าห้องน้ำเพราะระบบไฟฟ้าเนี่ยจะเปิดพร้อมกับตัวพัดลมดูดอากาศด้วย นี่คือรายละเอียดทั้งหมดของตัวตู้กว้างสามเมตรยาวหกเมตรสูงสองเมตรแปดสิบแบบมีห้องน้ำภายในพร้อมแอร์ใบนี้ครับ สรุปนะครับตัวตู้ครับมีส่วนกันความร้อนผนังและก็หลังคาแบบสองชั้นนะครับ Isowall แล้วก็เมทัลชีทสองชั้น ระบบไฟฟ้าพร้อมใช้งานเครื่องปรับอากาศตู้ควบคุมพัดลมดูดอากาศสวิตช์ปลั๊ก แล้วก็ประตูระบบกันไฟนะครับหน้าต่างบานเลื่อนสลับพร้อมเหล็กดัดให้สองชุดพื้นนะครับ หนาสิบแปดมิลแล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางแผ่นนะครับนี่คือรายละเอียดภายในทั้งหมดครับ อย่างที่ผมแจ้งไปครับทั้งสามใบนี้เตรียมจัดส่งที่อุบลราชธานีหากท่านลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท Assign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมครับในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ชุดนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชม สำหรับการติดตามรับชมตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูปออฟฟิศภาคสนามแบบมีห้องน้ำภายในฟรีแอร์ฟรีค่าขนส่ง ขอบคุณครับสวัสดีครับ